สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Thanop.com นะครับ Technology for Living Channel ครับสำหรับวันนี้นะฮะผมก็มีอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพมานำเสนออีกหนึ่งชิ้นนะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะฮะนี่คือเครื่องฟอกอากาศประจุลบยี่ห้อ Salir ครับ หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Salir Negative Ion Air Purifier ครับ มันเป็นเครื่องฟอกอากาศนะครับที่ถูกผลิตคิดค้นวิจัยพัฒนาอะไรต่างๆ ในประเทศญี่ปุ่นชนิดที่เรียกว่า 100% กันเลยทีเดียวนะครับ ก็พูดง่ายๆคือ Made in Japan นั่นเองนะครับ โดยเครื่องนี้นะฮะก็ยังได้รับการจดสิทธิบัตรเรียบร้อยนะครับ แถมยังได้รับรางวัลผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมระดับประเทศอีกด้วยเช่นกันนะครับ และนอกจากนี้แล้วนะครับ เครื่องฟอกอากาศประจุลบเครื่องนี้นะฮะก็ยังได้รับความไว้วางใจนะฮะให้ใช้กันในรถไฟฟ้า JR ของประเทศญี่ปุ่น รวมไปถึงโรงพยาบาล สถานรับเลี้ยงเด็ก แล้วก็สำนักงานใหญ่ของค่ายรถยนต์ชื่อดังอย่างโตโยต้าอีกด้วยเช่นกันเลยครับ แล้วนอกจากนี้แล้วนะครับทาง Thanop.com เนี่ยก็ได้มีโอกาสที่จะได้รับเครื่องนี้มารีวิวเป็นช่องแรกในประเทศไทยนะครับ ก็เรียกได้ว่า Exclusive กันแบบสุดๆกันไปเลยนะฮะ เดี๋ยวเราลองมาดูความสามารถของมันกันนะครับ ว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้าง ไปชมกันต่อเลยครับ สำหรับเครื่องฟอกอากาศประจุลบ Salir เครื่องนี้นะครับมีหลักการการทำงานที่แตกต่างจากเครื่องฟอกอากาศทั่วๆไปที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับโดยเครื่องฟอกอากาศทั่วๆไปเนี่ยก็คือหลักการของมันก็คือจะใช้พัดลมนะครับในการดูดอากาศเข้ามาในตัวเครื่อง ก่อนที่จะผ่านแผ่นกรองอากาศในชั้นต่างๆนะครับแล้วก็ปล่อยกลับออกสู่ภายนอก ซึ่งผลลัพธ์ก็คือมันจำเป็นที่จะต้องใช้พัดลมพลังสูง ซึ่งมันก็จะกินไฟ แถมยังมีเสียงดังอีกด้วยนะครับและนอกจากนี้แล้วนะครับตัวแผ่นกรองอากาศของมันเนี่ยก็ยังจะเป็นแหล่งที่เอาไว้กักเก็บเชื้อโรคนะครับฝุ่นละอองต่างๆนะครับรวมไปถึงสิ่งสกปรกต่างๆที่ลอยอยู่ในอากาศนะครับถ้าเรามีกระบวนการที่ถอดออกมาไม่ดี ฝุ่นละอองเหล่านี้หรือสิ่งสกปรกเหล่านี้เนี่ยมันก็อาจจะกลับออกมาฟุ้งกระจายอยู่ภายในห้องเราเหมือนเดิมได้อีกด้วยเช่นกันนะครับแต่สำหรับเครื่องฟอกอากาศประจุลบ Salir เครื่องนี้หลักการของมันก็คือ มันจะมีเข็มปล่อยประจุนะครับที่อยู่ด้านหน้าของตัวเครื่องนะครับมีกี่เข็มก็ว่ากันไป 6 เข็ม 8 เข็ม 12 เข็มนะครับแล้วก็ปล่อยประจุลบออกมาเพื่อไปจับเอาสิ่งสกปรกนะครับที่ลอยอยู่ในอากาศนะฮะไม่ว่าจะเป็นฝุ่นละอองนะครับ ก๊าซต่างๆ เชื้อโรคต่างๆนะครับก่อนที่มันจะหล่นลงสู่พื้นนะครับเป็นลำดับต่อไป ซึ่งมันก็จะไม่ลอยอยู่ในอากาศ แล้วก็ส่งผลกระทบต่อทางเดินหายใจของเราอีกต่อไปนะครับสำหรับข้อดีของเครื่องฟอกอากาศประจุลบ Salir เครื่องนี้นะฮะที่เห็นได้ชัดเลยก็คือการประหยัดไฟครับเพราะว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องมีพัดลมดูดอากาศขนาดใหญ่พลังสูงมาใช้นะครับมันจะเป็นแค่การปล่อยประจุลบออกไปในอากาศอย่างเดียว ซึ่งค่าไฟของมันนั้นนะครับผมได้พิสูจน์แล้วนะฮะค่าไฟของมันอยู่ที่ประมาณ 20 บาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะฮะเพราะว่ามันกินไฟประมาณ 5 วัตต์นะครับอันนี้นี่คือในกรณีที่เราเปิดเครื่องเอาไว้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับซึ่งก็แนะนำให้เป็นอย่างนั้นนะครับ ซึ่งนอกจากการประหยัดไฟแล้วนะครับ มันก็ยังมีเสียงที่เงียบอีกด้วยเช่นกันนะครับ เรียกได้ว่าไม่มีเสียงเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะไม่มีกลไกการทำงานอะไรที่จะส่งเสียงออกมาเลยนะฮะ รวมไปถึงการ maintenance นะครับ หรือว่าการบำรุงรักษาที่ต่ำนะครับ เพราะว่ามันไม่ต้องใช้แผ่นกรองอากาศหรือ air filter ใดๆ ภายในตัวเครื่องนี้เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องมีการเปลี่ยนแผ่นกรองอากาศตามรอบอีกด้วยเช่นกันครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันต่อนะครับว่าหลักการการทำงานของประจุลบเนี่ยมันเป็นอย่างไร แล้วมันหาได้ที่ไหนนะครับ มันจะช่วยให้ร่างกายเราดีขึ้นได้อย่างไรนะฮะ แล้วก็รวมไปถึงการทดสอบการใช้งานตัวเครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวไปชมกันต่อเลยครับ ก่อนที่ผมจะพาไปรู้จักกับตัวเครื่องนะครับ ก่อนอื่นผมขอพูดถึงเรื่องของประจุลบ หรือว่า Negative Ion กันก่อนนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยประจุลบจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ โดยเราสามารถพบประจุลบได้มากที่สุดในธรรมชาติที่สมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นในป่าลึก น้ำตก เทือกเขา หรือแม้แต่สภาพหลังฝนตกฟ้าร้องเป็นต้นครับ และนี่นะครับก็คือสาเหตุที่ทำให้เรารู้สึกสบายนั่นเอง ยิ่งได้รับประจุลบเข้าไปในตัวเยอะมากเท่าไหร่ ร่างกายก็จะสบายมากขึ้น แถมยังได้รับการซ่อมแซม ช่วยให้เราดูแก่ช้าลงอีกด้วยแหละครับ โดยมีนักวิทยาศาสตร์หลายคนนะครับ ก็ได้เรียกเจ้าประจุลบนี้ว่าวิตามินในอากาศ หรือว่าแอร์วิตามินกันเลยทีเดียวนะครับ โดยคุณสมบัติที่เด่นที่สุดของประจุลบนะครับก็คือ มันจะตรงเข้าไปยึดกับสิ่งปนเปื้อนทุกชนิดที่ลอยอยู่ในอากาศ ในระดับที่เล็กมากๆ ขนาด 0.1 ไมครอนกันเลยทีเดียว ซึ่งถือว่าเล็กกว่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ถึง 25 เท่า ซึ่งสิ่งปนเปื้อนที่ว่านี้นะครับยังรวมไปถึงเชื้อโรค เชื้อไวรัส Bacteria รวมไปถึงฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 กลิ่นบุหรี่ กลิ่นอับ สารก่อภูมิแพ้ และสิ่งสกปรกทุกชนิดที่ลอยอยู่ในอากาศ โดยเมื่อมันยึดจับแล้วนะครับ สิ่งปนเปื้อนเหล่านี้ก็จะตกลงสู่พื้นทันทีครับ สำหรับผลพลอยได้อีกหนึ่งอย่างนะครับ จากการที่เราได้รับประจุลบไปนั่นก็คือ กลิ่นของประจุลบเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกเหมือนกับเราอยู่ท่ามกลางป่า หุบเขา หรือแม้แต่น้ำตกนะครับ โดยมันจะส่งผลให้เรารู้สึกปลอดโปร่งสบาย แจ่มใส สดชื่น เหมือนอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ โดยเจ้าเครื่องฟอกอากาศประจุลบ Salir เครื่องนี้นะครับ มันได้ถูกคิดค้นโดยมิสเตอร์ทาเคชิโร่โยชิมัสึชาวญี่ปุ่น ที่เขาได้คิดค้นเครื่องที่สามารถสร้าง และก็ปล่อยประจุลบแบบเข้มข้นออกมาในอากาศได้มากสูงสุดถึง 4.8 ล้านประจุต่อลูกบาศก์เซนติเมตรในรุ่นท็อปสุดนะครับ ซึ่งก็ถือว่ามากกว่าริมน้ำตกที่มีประจุลบอยู่ประมาณ 50,000 ประจุต่อลูกบาศก์เซนติเมตรถึง 96 เท่ากันเลยทีเดียวครับ แถมยังสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องเป็นเวลานานๆ และยังมีเสียงที่เงียบและประหยัดไฟอีกด้วยเลยครับ โดยปริมาณของประจุลบที่ปล่อยออกมาจากเครื่องฟอกอากาศประจุลบ Salir เครื่องนี้นะครับ จะแปรผันตรงกับปริมาณเข็มปล่อยประจุลบ หรือที่เรียกว่าเรย์ซึ่งนั่นหมายความว่าหากมีเข็มที่มากขึ้น ก็ยิ่งสามารถสร้างประจุลบได้มากขึ้นเป็นเงาตามตัวไปนั่นเองครับ โดยเครื่องฟอกอากาศประจุลบ Salir นี้นะครับก็ได้มีให้เลือกมากถึง 3 รุ่นด้วยกันเลยทีเดียว ได้แก่ Salir 6 Ray นะครับ ตัวนี้ก็จะมี 6 เข็ม สามารถปล่อยประจุลบได้ 2.4 ล้านประจุต่อลูกบาศก์เซนติเมตร ซึ่งเครื่องนี้นะครับก็ถือว่าเหมาะกับห้องขนาดประมาณ 42 ตารางเมตรครับ ตามมาติดๆนะครับด้วย Salir 8 Ray หรือว่า 8 เข็มนะครับที่จะสามารถปล่อยประจุได้ 3.2 ล้านประจุต่อลูกบาศก์เซนติเมตร ก็เหมาะกับพื้นที่ห้องขนาด 64 ตารางเมตร และสุดท้ายนะครับก็คือตัวท็อปสุดนะครับ Salir 12 Ray หรือ 12 เข็มครับ สามารถปล่อยประจุลบได้ 4.8 ล้านประจุต่อลูกบาศก์เซนติเมตร ซึ่งก็จะเหมาะกับพื้นที่ห้องขนาด 100 ตารางเมตรกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเครื่องฟอกอากาศประจุลบนี้นะครับก็ได้ผ่านการทดสอบประสิทธิภาพของตัวเครื่องจากสถาบันวิจัยชั้นนำรวมไปถึงการนำไปใช้ในอุตสาหกรรมจริงของประเทศญี่ปุ่นได้หลายแห่งด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมุมของการกำจัดก๊าซไข่เน่าต่างๆ รวมไปถึงเชื้อแบคทีเรียในอากาศ อนุภาคสิ่งปฏิกูลในอากาศจากการสูบบุหรี่ รวมไปถึงกลิ่นสารเคมีต่างๆ มากมาย ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้มาก็เป็นที่น่าพอใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ มาแกะกล่องผลิตภัณฑ์เครื่องฟอกอากาศประจุลบ Salir กันนะครับว่าภายในเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ นี่คือตัวคู่มือการใช้งานนะครับ เป็นภาษาญี่ปุ่น 100% นะฮะ เอาเป็นว่าผมแปลไม่ออกนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเหมือนเป็น โบรชัวร์นะครับ แนะนำผลิตภัณฑ์ที่มีนะฮะ ก็อันนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ส่วนตัวเครื่องนะครับก็บรรจุอยู่ด้านในนะครับ เป็นแบบนี้นะฮะ นี่คือเครื่อง แบบ 8 เข็มนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ มีอะแดปเตอร์มาให้ด้วยนะฮะ นี่ครับอะแดปเตอร์นะครับก็รองรับ ไฟนะฮะ100ถึง240 โวลต์นะครับ นั่นหมายความว่าสามารถใช้ได้กับทุกประเทศทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ให้สายไฟมาซึ่งความยาวเนี่ยประมาณ เมตรครึ่งนะครับ 1.5 เมตร อุปกรณ์อีกหนึ่งชิ้นนะครับ อันนี้ให้มาด้วยนะครับ อันนี้คือตัว แปรงนะครับที่เอาไว้ทำความสะอาดเวลาใช้งานไปเรื่อยๆเนี่ยในรูนะครับ ก็จะมีฝุ่นมาเกาะนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องใช้แปรงนี้ช่วยทำความสะอาดนะครับ สำหรับเครื่องฟอกอากาศประจุลบ Salir รุ่นที่ผมได้มารีวิวนะครับได้มา 2 รุ่นนะครับ ก็คือรุ่น 6 เข็มกับ 8 เข็มนะครับ ถ้าดูขนาดนะครับ ขนาดมิติหรือว่า dimension ของมันเนี่ยเท่ากันเป๊ะๆเลยนะครับ ต่างกันที่จำนวนเข็มนะฮะ ในขณะที่ตัว น้ำหนักของมันเนี่ยนะครับ ด้านซ้ายนะครับ 6 เข็มจะอยู่ที่ 1.4 กิโลกรัมนะครับ ด้านขวานะครับ 8 เข็มจะอยู่ที่ 1.5 กิโลกรัมนะครับ ไม่ได้ต่างอะไรกันมากมาย มาสำรวจส่วนประกอบของตัวเครื่องกันหน่อยนะครับ ก็ถ้าเป็นแบบ 6 เข็มเนี่ย ตัวสีของเครื่องเนี่ยนะครับ ก็จะออกเป็นน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะฮะ ก็เหมาะสำหรับใช้ในห้องที่ตกแต่งด้วย ไม้นะครับ หรือว่าลายไม้นะฮะ แต่ถ้าเป็น 8 เข็มนะครับ สีจะออกแบบสี ดำหน่อยนะฮะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดำสนิทนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ซึ่งก็อาจจะเหมาะสำหรับห้องที่ตกแต่งสไตล์แบบโมเดิร์นหน่อยนะครับ อันนี้คือแบบ 8 เข็ม มาดูส่วนประกอบกันนะครับ จริงๆมันเหมือนกันทั้งแบบ 6 และก็ 8 เข็มเลยทีเดียวนะครับ ก็ตรงนี้นะฮะเป็น ที่ปล่อยประจุออกมานะครับ เดี๋ยวเวลาใช้งานเนี่ยเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ลงมาตรงนี้นะครับ นี่คือปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ เป็นแค่นี้เองนะฮะ แล้วมันก็คือปุ่มแรกแล้วก็ปุ่มเดียวนะครับ ที่มีภายในตัวเครื่องนี้นะครับ ในการสั่งควบคุมเครื่องนะครับ ส่วน ปุ่ม 2 ปุ่มนี้นะครับเนี่ย1กับ 2 ตรงนี้นะครับ นี่คือปุ่มที่เอาไว้เปิดฝาของตัวเครื่องออกมานะครับ เพื่อการทำความสะอาดนั่นเองนะครับ จะมีทั้งหมด 2 ปุ่มด้วยกันนะครับ แบบ 8 เข็มก็มีนะฮะ มาดูที่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรเลยนะฮะ ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นตะแกรงนะครับ เพื่อให้อากาศเนี่ยมันเข้าไปนะครับ แล้วก็ มีช่องเสียบอะแดปเตอร์นะครับ แปลงไฟนะฮะ พร้อมกับคำว่า Made in Japan ชัดเจนนะครับ ผลิตในประเทศญี่ปุ่นแน่นอนนะครับ เช่นเดียวกันนะฮะ ตัว 8 เข็มก็เหมือนกันนะครับ ไม่ได้ต่างอะไรกันเลยครับ ทีนี้เราจะมาดูส่วนประกอบภายในกันนะครับ ตรงนี้มันจะมีเป็นปุ่มล็อกอยู่นะครับ กดปุ๊บมันจะเด้งออกมาได้นะครับ ถ้าใครมีเล็บยาวเนี่ยมันจิ้มได้ แต่พอดีเล็บผมสั้นนะฮะ ผมจะใช้ cotton bud เอานะครับ เพื่อป้องกันการเกิดรอยนะฮะ เนี่ยกดจิ้มเข้าไปนะครับ นี่ครับประมาณนี้แล้วมันจะเด้งออกมานะครับ แล้วก็ดึงตัวฝานี่ออกมาได้เลยนะครับ ชั้นแรกนะครับ จะเป็นประมาณนี้ฮะ แบบนี้นะครับ เป็นเหมือนหน้ากากของมันนะครับ ส่วนชั้นที่2นะครับ นี่คือตัวเขาเรียกว่าเป็นไทเทเนียม มีเอาไว้เขาเรียกว่ารวมอากาศนะครับ ให้อากาศมันออกมาจากช่องได้นะฮะ แล้วก็ ข้างในนะครับ เดี๋ยวผมเอามาให้ดูใกล้ๆ นี่ ตรงนี้นะครับจะเป็นเข็มปล่อยประจุลบนะครับ ซึ่งก็จะมีอยู่ทั้งหมด 6 เข็มนะครับ ตามรุ่นของมันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วน ตัวแผ่นตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะใช้กระดาษทิชชู่นะครับ ชุบน้ำหมาดๆหรือว่าผ้าก็ได้นะฮะมาเช็ดเพื่อ ทำความสะอาดมันนะครับเครื่องนี้ผมใช้มา พัก ใหญ่ๆแล้วประมาณสัก2 สัปดาห์นะครับเนี่ยประมาณนี้นะฮะสามารถนำไปล้างน้ำได้ด้วยเช่นกันนะครับหรือจะเช็ดด้วยทิชชู่ได้นะฮะเนี่ยมันก็จะดำๆหน่อยนะครับแต่ว่านี่เพิ่งแค่2 อาทิตย์เองนะฮะอาจจะยังไม่ได้นานมากนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเปิดไว้24 ชั่วโมงนะครับเนี่ยตรงนี้จะดำหน่อยเห็นไหมครับชัดเจนเลย ตรงนี้นะครับ เนี่ยดำปีเลยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ตัวในกล่องผลิตภัณฑ์เขาเนี่ยเขามีตัวแปลงนี้มาให้ด้วยนะครับเราก็สามารถที่จะใช้ได้ด้วยเช่นกันนะครับก็เอาเป็นว่าแล้วแต่ถนัดนะครับผม ในขณะที่ด้านในของตัวเครื่องนะครับมันก็นี่ครับ จะมีฝุ่นเหมือนกันนะฮะเนี่ยเอานิ้วไปลูบเนี่ยก็จะมีฝุ่นเหมือนกันนะครับก็จะดำๆหน่อยนะครับ ก็สามารถที่จะเอากระดาษทิชชู่หรือว่าผ้าเนี่ยไปเช็ดได้ด้วยเช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองทดสอบอะไรให้ดูกันสนุกๆนะครับก็คือตัวเครื่องนี้เนี่ยมันมีลมออกมาด้วยนะครับถามว่าทำไมถึงตื่นเต้นนะฮะเพราะอย่างที่ผมได้เรียนแจ้งไปแล้วนะครับตอนช่วงต้นนะครับบอกว่าเครื่องนี้มันประหยัดไฟเพราะว่ามันไม่มีพัดลมหรือใบพัดอะไรใดๆในตัวเครื่องเลยนะครับแต่มันมีลมออกมาได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูแล้วเดี๋ยวจะบอกเหตุผลให้ฟังนะครับ อันดับแรกนี่ผมใช้ เครื่องนะครับที่เรียกว่า Digital Anemometer นะครับมันคือเครื่องวัดความเร็วความแรงของลมนั่นเองเดี๋ยวผมจะลองเปิดเครื่องดูนะครับตอนนี้เครื่องปิดอยู่นะฮะ เปิดแล้วนะครับนี่ฮะเปิดแล้ว เราสังเกตดูนะครับ มันมีลมนะครับออกมาจากตัวเครื่องนี้จริงๆนะครับใบพัดของเครื่อง Anemometer ของผมเนี่ยหมุนติ้วเลยนะครับซึ่งระดับความเร็วของลมเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ2 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็ถือว่าเป็นแรงลมแบบอ่อนๆนะครับ สาเหตุที่มันทำแบบนี้ได้มันมีลมออกมาได้นะครับเพราะว่าตัวเข็มปล่อยประจุลบของมันเนี่ยนะครับมันมีไฟฟ้า แรงสูงนะครับไปรวมอยู่ที่ปลายเข็มนะครับทั้ง6เข็มนี่แหละนะครับมันจึงทำให้ มีประจุลบเนี่ยมันโดดนะครับแล้วมันสามารถที่จะปล่อยลมได้นะครับแต่ทีนี้ข้อจำกัดของมันคือประจุลบเนี่ยจริงๆมันไม่ได้ควบคุมทิศทางอะไรของลมได้นะครับแต่ว่าเขาดันมีตัวแท่งไทเทเนียมนะครับที่ผมได้โชว์ให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับอยู่ข้างในนะฮะมันจึงเขาเรียกว่าบังคับทิศทางของลมให้ออกมาในทิศทางเดียวกันได้ก็คือออกมาทางด้านหน้าของตัวเครื่องนั่นเองครับและสมมุติว่าถ้าผมจะลองปิดเครื่องดูนะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้น ปิดแล้วนะครับ จะสังเกตดูนะฮะใบพัดของตัว anemometer ของผมก็ หยุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นหมายความว่า มีออกมาจริงๆ ซึ่งผมก็ไม่รู้จะพิสูจน์ให้ท่านผู้ชมได้เห็นอย่างไร ก็เลยต้องเอาไอ้เครื่องนี้มาให้ดูนั่นแหละครับ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเครื่องฟอกอากาศประจุลบ Salir นะครับสำหรับข้อดีหรือประโยชน์ของมันนะครับ ผมได้พูดมาหมดแล้วนะครับ และก็เช่นเคยครับ จุดสังเกตของมันเนี่ยมีอยู่เรื่องเดียวเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือเรื่องของราคาที่สูงมากครับ โดยมันมีราคาเริ่มต้นที่ 36,000 บาทสำหรับรุ่นเล็กสุดนะครับ ซึ่งถ้าเรามองว่าเราซื้อมาฟอกอากาศเนี่ยจริงๆมันอาจจะไม่คุ้มนะครับ แต่ถ้าเรามองประโยชน์ของประจุลบเนี่ยที่มันจะเข้ามาช่วยทำให้อากาศสะอาด ช่วยให้เรามีสุขภาพดีในระยะยาว ช่วยให้การนอนหลับดีขึ้น แถมยังช่วยซ่อมแซมร่างกายแบบนี้เนี่ยก็จัดว่าคุ้มมากๆเลยทีเดียวเลยครับ ในส่วนของการรับประกันของตัวเครื่องนี้นะครับ ทาง Salir Thailand เนี่ยก็มีมาให้มากถึง 5 ปีด้วยกันเลยทีเดียวครับ และในส่วนของอายุการใช้งานเครื่องนี้นะครับ ทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ระหว่าง 20 ถึง 25 ปีกันเลยทีเดียว ในกรณีที่เปิดเครื่องตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ สำหรับช่องทางการติดต่อและสั่งซื้อเครื่องฟอกอากาศประจุลบ Salir นะครับ ก็แสดงตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ